สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีผู้ปกครองนะครับ และสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ครูโมนะครับจะพาไปพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการนับเดือนแบบ จันทรคตินะครับ ซึ่งแบบจันทรคติเนี่ยก็จะเป็นการนับเดือนนะครับแบบไทยนะครับ ซึ่งสังเกตจากข้างขึ้นข้างแรมนะครับ ข้างขึ้นข้างแรมก็คือการหมุนรอบ โลกนะครับของพระจันทร์นะครับ เมื่อพระจันทร์หมุนรอบโลกเนี่ยครบหนึ่งรอบนะครับ ก็จะเท่ากับหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะมีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาคือข้างขึ้นข้างแรมนะครับ ซึ่งคนในสมัยอดีตนะครับ ได้ใช้นะครับหลักในการหมุนของพระจันทร์นะครับ เป็นการ นับเดือนนะครับต่างๆนะครับ ซึ่งการนับเดือนนะครับตามจันทรคตินะครับผม ก็จะมีตั้งแต่ การขึ้นนะครับขึ้นกี่ค่ำก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็แรมกี่ค่ำเดือนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นการนับเดือนตามปกตินะครับ หรือเป็นการนับเดือนแบบ สุริยคตินะครับ มันก็จะเป็นการนับแบบที่เดือนแรกนะครับ คือเดือนมกราคม เดือนที่สองกุมภาพันธ์ ไปจนถึงเดือนธันวาคมนะครับ แต่การนับเดือนแบบจันทรคตินะครับ จะแตกต่างออกไปนะครับ โดยเดือนแรก โดยเดือนแรกนะครับของการนับแบบจันทรคตินะครับ เดือนแรกไม่ได้นับ ไม่ได้นับนะครับ ไม่ได้นับเป็นเดือนมกราคมนะครับ แต่จะมีการนับ สิบสอง เดือนเหมือนกับสุริยคติครับ แต่เดือนแรกของการนับแบบไทยนะครับ จะเป็นการนับแบบเดือนนะครับ เดือนแรกของอ่าแบบจันทรคตินะครับ ก็คือการนับเดือนแรกคือเดือนอ้ายนะครับ เดือนอ้ายนะครับ แล้วก็เป็นเดือนยี่นะครับ เดือนต่อไปก็เป็นเดือนสาม เดือนสี่ เดือนห้า เดือนหก เดือนเจ็ด เดือนแปด เดือนเก้า เดือนสิบ เดือนสิบเอ็ด ถึงเดือนสิบสองนะครับ โดยข้อแตกต่างระหว่างการนับเดือนแบบสุริยคติกับจันทรคตินะครับ ถ้าเป็นสุริยคติเนี่ยเราจะนับเดือนแรกนะครับ เดือนที่หนึ่งเลยโดยสากลทั่วไปนะครับ สากลทั่วไปเดือนที่หนึ่งนะครับ จะเป็นเดือนมกราคมนะครับ โดยทั่วโลกจะยึดปฏิบัติและยึดถือพร้อมกันนะครับ คือเดือนที่หนึ่งคือเดือนมกราคม และก็ไปสิ้นสุดนะครับ สิ้นสุดปีเมื่อเดือนธันวาคมนะครับ แต่การนับเดือนแบบจันทรคตินะครับ ก็จะเป็นการแบบชนเผ่ามายันในอดีต หรือการนับแบบคนไทยนะครับ เดือนอ้ายเป็นเดือนที่หนึ่งนะครับ เดือนอ้ายเป็นเดือนที่หนึ่งนะครับ จะตรงกับเดือนธันวาคมนะลูกนะ จะตรงกับเดือนธันวาคม ดังนั้นแล้วนะครับ ไม่เป็นสากลเขาก็เลยไม่นิยมที่จะใช้ ไม่นิยมที่จะใช้ในการนับเดือนนะครับ จันทรคตินะครับอ่าส่วนใหญ่จะเป็นการดูปฏิทินซึ่งเกี่ยวกับวันพระนะครับ เป็นวันขึ้นหรือวันแรมนะครับ ตามปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมีตารางขึ้นให้บันทึกนะครับ ให้เรียนจดบันทึกนะครับ จดบันทึกตาม ข้อมูลที่ครูโมเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็รบกวนผู้ปกครองนะครับ ส่งมาทาง ไลน์ นะครับ รบกวนส่งในอัลบั้มนะครับ เพื่อที่จะ ตรวจสอบให้คะแนนเด็กได้ง่ายนะครับ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ ให้ตรงนะครับ ชื่อชั้นเลขที่นะครับ ให้ตรงให้ชัดเจนนะครับ ในการเขียนนะครับ แล้วก็ส่งมานะครับ ส่งมานะครับ เพื่อจะได้ตรวจและให้คะแนนนะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ ให้ไลน์ถามส่วนตัวมานะครับ แต่ไม่แนะนำให้ส่งงานในไลน์ส่วนตัวนะครับ เพราะบางท่านเนี่ยผมไม่ทราบว่าชื่อไลน์ของผู้ปกครองนะครับ แต่ละท่านเนี่ยชื่ออะไรกันบ้างนะครับ ผมดูจากหน้าบางทีผมก็จำไม่ได้นะ ผมก็พูดตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เขียนชื่อที่ <laughs> ไม่ใช่เขียนเขียนชื่อที่อยู่สิ เขียนชื่อให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ส่งมานะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ